เรื่องย่อละครดวงใจเทวพรหมตอนพรชีวัน อี พี ที่ สิบสาม และ สิบสี่ เมื่อนบได้รู้ว่าวีนัทโกหกว่าท้องเขาก็เสียใจและก็ผิดหวังในตัวของวีนัทเป็นอย่างมาก จึงหนีกลับบ้านที่ปากใต้ วีนัทและก็ชีวันขอร้องให้สรุจช่วยง้อนบ ทำให้การกลับปากใต้ในครั้งนี้สรุจได้ขอพิสูจน์ความจริงใจที่เขานั้นมีต่อชีวันให้กับแม่กระถิน แล้วก็ทุกคนได้เห็น อีกทั้งยังช่วยให้วีนัทได้คืนดีกับนบสำเร็จอีกด้วย หลังจากที่ดารัตไปทำงานกับนัทสลิดเขาก็ร่ำรวยจนอู้ฟู่ทำให้พรชีวาเริ่มผิดสังเกต เพราะตัวของดารัตนั้นที่ซื้อของมาให้ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า น้ำหอม แล้วก็รถสปอร์ตหรู เช่นเดียวกับรณภูมิที่สงสัยว่างานที่ดารัตไปทำนั้นมันคืองานอะไร จึงเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับสรุตซึ่งสรุตจำได้ว่าที่สวิตนัทสลิดเคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติด จึงสงสัยว่านัทสลิดอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับมันอีก จนได้รู้จากชีวันว่านัทสลิดเพิ่งเปิดธุรกิจนำเข้าผงโกโก้มาจากสวิต ซึ่งงานนี้เองทำให้รณภูมิและก็สรุตต้องไปขอความช่วยเหลือจากรณจักรสืบเรื่องของนัทสลิด เพราะว่าถ้านัทสลิดทำเรื่องผิดกฎหมาย นั่นก็หมายความว่าดารัตต้องร่วมมือกับนัทสลิดจนรวยแบบผิดหูผิดตา ทำให้รณภูมินั้นเริ่มเป็นห่วงพรชีวาและก็ลุกขึ้นมาทันที เรื่องที่สรุตเอาไปไปเอาเรื่องที่นาวาถึงที่บริษัทจนเกิดมีเรื่องราวเป็นข่าวใหญ่โต ชีวันที่ได้รู้ก็โมโหหนักมากตามมาเอาเรื่องสรุตที่เขานั้นยังคงไปวุ่นวายทำเพื่อมัสลิน แล้วก็คิดว่าสรุตนั้นไปให้ความหวังมัสลิน ชีวันได้เดินหน้าบึ้งบึ้งมาหาสรุตที่สระว่ายน้ำ สรุตที่เห็นชีวันมาก็แกล้งถามว่าชีวันมีอะไรหรือเปล่า ชีวันที่นั่งข้างสระแล้วก็ตอบกลับไปว่าสรุตเรียกเธอมาแล้วยังมีหน้ามาถาม จึงแกล้งชีวันหลับตาพร้อมกับค่อยๆยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆชีวัน ไม่เพียงเท่านั้นเขาก็ยังได้ประทับจูบ จนทำให้ชีวันนั้นเขินอาย เดินหนีออกไปอย่างงอนๆ แต่แล้วสรุตก็ไม่ยอมให้เป็นแบบนั้น เขานั้นได้ดึงชีวันลงมาในน้ำ แต่ชีวันก็พยายามหาทางขึ้น แต่สรุตก็รั้งเธอเอาไว้ พร้อมกับกอดชีวันจากทางด้านหลัง แล้วก็พูดในสิ่งที่เขานั้นต้องการได้ยินจากปากของเธอ นั่นก็คือคำว่ารักจากเธอนั่นเองซึ่งต่อมารณจักรได้ตามสืบโกดังของนัสลิดที่ใช้เก็บสินค้า ทำให้สามพี่น้องต้องมารวมตัวกันวางแผนเข้าไปที่โกดังนั่น เพื่อดูให้แน่ใจว่ามีของผิดกฎหมายอย่างที่พวกเขานั้นคิดเอาไว้หรือเปล่า ซึ่งรณภูมิกับสรุตจะเป็นคนเข้าไป เพราะไม่อยากให้รณจักรต้องเดือดร้อนในทางสายงาน แต่รณจักรก็ไม่นิ่งเฉย พร้อมกับบอกว่าในระหว่างที่สรุตกับรณภูมิเข้าไปในโกดังนั้น เขาจะทำตามขั้นตอนคอยช่วยทั้งคู่เอาไว้เผื่อมีอะไรเกิดขึ้นอย่างที่ไม่คาดคิด ซึ่งการพูดคุยของทั้งสามคนนี้ทำให้ชีวันแอบได้ยินจึงเข้ามาต่อแยตามตื้อสรุต ขอไปด้วยแต่ความที่สรุจนั้นเป็นห่วงความปลอดภัยของชีวันจึงไม่ยอมอนุญาตให้เธอได้ไปแต่ชีวันนั้นก็ไม่ยอมเดินไปขอร้องสรุจปากก็พูดว่าชีวันขอไปด้วยสรุจทำทีเป็นหยุดกระทันหันทำให้ชีวันที่รีบเดินตามมาชนเข้ากับแผ่นหลังของสรุจอย่างจังสรุจหันมาพูดกับชีวันว่ายังไงเขาก็ไม่มีทางให้เธอได้ไปพร้อมกับพูดให้ชีวันได้เข้าใจว่าถ้าโกดังนั้นมียาเสพติดเท่ากับว่าที่นั่นเป็นอันตรายชีวันก็ทำเป็นยิ้มและเข้าไปออดอ้อนใส่สรุจพร้อมกับพูดว่าเพื่อพรชีวาชีวันยอมหมดเลยค่ะสรุจนั้นแพ้ลูกอ้อนของชีวันเกือบจะใจอ่อนแต่เขาก็ใช้โอกาสนี้บีบบังคับให้ชีวันบอกความรู้สึกที่แท้จริงของเธอออกมาน้องเองก็รักพี่ใช่ไหมเพราะรู้ดีว่าถ้าเขาใช้วิธีนี้ชีวันก็จะเลิกตามเตือเขาและมันก็ได้ผลโดยที่ไม่รู้เลยว่าคนอย่างชีวันไม่สามารถห้ามเธอได้ซึ่งพอถึงวันที่สรุจกับรณภูมิจะเข้าไปที่โกดังของนัทสลิดชีวันก็ตามไปด้วยทันทีแล้วสรุจเข้ามาลื้อค้นโกดังจนทำให้รู้ว่านัทสลิดขายยาเสพติดโดยเอาธุรกิจนำเข้าผงโกโก้มาบังหน้าแต่ในขณะนั้นลูกน้องที่เฝ้าโกดังของนัทสลิดก็มาเห็นจนเกิดการปะทะต่อสู้กันมดลูกน้องคนสนิทของนัทสลิดจึงรีบโทรไปบอกกับนัทสลิดว่าสรุจกับรณภูมิบุกเข้ามาที่โกดังแล้วนัทสลิดจึงบอกให้มดนั้นจับตัวของสรุจกับรณภูมิให้ได้อย่าให้มันหนีไปได้ พร้อมกับรีบตามไปที่โกดังทันทีซึ่งรณภูมิกับรณ กับสรุจก็ต่อสู้เอาตัวรอดมดที่เข้ามาสมทบเพื่อจัดการตามคำสั่งของนัทสลิดทันทีแต่แล้วเขานั้นก็ถูกลูกถีบจนหงายหลังไปแค่นั้นยังไม่พอยังมีลูกน้องของนัทสลิดอีกหลายคนเข้ามารุมต่อสู้กับสองพี่น้องแต่ทั้งสองก็ลุยกันอย่างเต็มที่แต่แล้วนัทสลิดก็ถือปืนเข้ามาจะยิงรณภูมิและสรุจก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายต้องปะทะต่อสู้กันจนทำให้รณภูมินั้นถูกยิงซึ่งในเวลานี้สรุจและก็รณภูมิต้องเอาตัวรอดให้ได้จึงทำทุกวิถีทางด้วยการระเบิดโกดังเผาทุกอย่างทำให้นัทสลิดที่ตกที่นั่งลำบากเอาตัวรอดหนีไปก่อน เพราะว่าในเวลานี้มีไฟลุกลามมากมายจนเกือบจะเผาโกดังอยู่แล้วแล้วมันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ชีวันตามมาเธอนั้นก็ตกใจมากเมื่อรู้ว่าสรุจนั้นยังไม่ออกมาชีวันก็ร้องไห้เพราะเห็นว่ารณจักรมาเธอก็รีบเข้าไปบอกว่าพี่สรุจอยู่ในนั้นแล้วก็ขอร้องให้ช่วยพี่สรุจของเธอออกมาให้ได้รณจักรไม่รอช้ารีบวิ่งฝ่ากองไฟเข้าไปในโกดังทันทีชีวันที่เป็นห่วงสรุจมากกลัวว่าเขานั้นจะเป็นอะไรจึงยอมขัดคำสั่งของรณจักรเข้าไปในโกดังล้างปากก็ร้องเรียกว่าพี่สรุจได้ยินชีวันไหมชีวันก็ยังคงเรียกพี่สรุจไม่หยุดแต่เธอนั้นก็ต้องรีบออกไปเพราะว่าในตรงที่ชีวันยืนอยู่นั้นไฟมันกำลังมอดไหม้ชีวันได้แต่มารออยู่ทางด้านนอกด้วยความร้อนใจ ไม่เพียงไม่นานนั้นสามพี่น้องแห่งวังจุฑาเทพ ก็พยุงตัวออกมาจากโกดังอย่างปลอดภัย ทั้งชีวันก็มองสรุตกันอย่างเข้าใจพร้อมกับโผเข้ากอดสรุตเอาไว้ ยิ่งทำให้ชีวันได้รู้ใจตัวเองว่า เธอน่ะรักแล้วก็เป็นห่วงสรุตมากแค่ไหน เมื่อรู้ว่านัสลิดขายยาเสพติดรณจักรจึงจัดการดำเนินคดีต่อไป ซึ่งจะทำให้ดารัตตกที่นั่งลำบาก เพราะว่านัสลิดพยายามโยนความผิดทั้งหมดมาให้กับดารัต ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามชมได้ในละครเรื่องพรชีวันค่ะ